สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับค่ำคืนนี้จะมาทำการทดสอบจะมาทำการรีวิว เครื่องเล่น DVD Panasonic นะครับคุณผู้ชมครับ นี่คือ Panasonic DVD Player DVD K47 คาราโอเกะนะครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับชื่อรุ่นนะครับ Panasonic DVD CD Player DVD K47 แล้วก็คาราโอเกะนะครับ มีช่องเสียบไมค์2ช่องนะครับ อันนี้ก็เป็น volume ไมค์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ โอ้โห ต้องบอกว่าสุดยอดจริง ๆ นะครับ Advanced Progressive Scan นะครับคุณผู้ชมครับ มีช่อง Play ขออภัยมีปุ่ม Play นะครับ ปุ่ม Stop ปุ่ม Pause ปุ่ม Close Open นะครับ เปิดถาดออกมา โอ้โห สวยงามมาก ๆ นะครับ คุณผู้ชมครับตัวนี้ เป็นเครื่องเล่น DVD ที่สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูทางด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ช่องต่อต่างๆ ทางด้านหลังได้จะหมุนมาให้ดูนะครับ มาดูกันว่า ข้างหลังนั้นมีอะไรบ้างนะครับ ดูใหม่กริบเลยนะครับ คุณผู้ชมครับเหมือนไม่เคยใช้เลยคุณผู้ชมดูอ้าวเหลื่อมเลยครับ เหลื่อมแมบแมบเลยครับพี่น้องครับนี่เหมือนไม่เคยเสียบไม่เคยใช้นะครับนี่ครับ Laser Product Class 1นะครับก็คือโอ้โห หัวอ่านนี่อันดับหนึ่งเลยนะครับคลาสวันอย่างนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ และที่สำคัญนะครับคุณผู้ชมครับตัวนี้มีช่องต่อมาให้อย่างครบครันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น optical นะครับถอดรหัสเสียง DTS 5.1 ก็ถอดออกตรง optical ได้เลยนะครับ หรือจะเป็น coaxial นะครับคุณผู้ชมครับ จะเป็นช่องต่อ coaxial ครับนี่ครับตรงนี้ coaxial ตรงนี้ก็ component นะครับคุณผู้ชมอันนี้ S video นะครับ และที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่หายากมาก ๆ ในสมัยปัจจุบันนี้นะครับ ที่มีช่องต่อ AC3 5.1 มาให้นะครับนี่ครับ AC3 5.1 นะครับก็เป็น center คู่กับ Subwoofer นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เป็น front นะครับก็คือคู่หน้าอันนี้ surround นะครับ surround อันคู่หน้าคู่ surround คู่ center กับ subwoofer นะครับคู่กันนะครับ ท่านใดมีแอมรุ่นเก่าๆที่ยังไม่ใช่แอมดิจิตอลนะครับในสมัยก่อนนะครับ การถอดรหัสเสียง DTS 5.1 นะครับ DTS 5.1 จะต้องถอดรหัสเสียงนี้ครับผ่านช่องพวกนี้เลยครับ แบ่งเสียงแยกช่องกันเลยครับ center ก็เป็นเสียงคนพูดซับวูเฟอร์ก็เป็นเสียงระเบิด ตูมตามตูมตามนะครับ แล้วก็ surround นะครับก็เป็นเสียงนกเสียงกาเสียงอะไรร้องรอบทิศทางก็ออกช่องนี้คู่หน้านะครับ ก็ดนตรีปกตินะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห คุณผู้ชม นี่ครับ นี่คือ Panasonic DVD Player DVD-K47 นะครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริงๆครับที่สำคัญช่องต่อมีมาให้อย่างครบครันเลยนะครับ ซึ่งเป็น เครื่องที่หายากนะครับ แบบนี้ที่จะมีช่องต่อ AC3 5.1 มาให้แบบนี้ครับ มีเพียงเจ้าตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ Panasonic DVD Player DVD-K47 ตัวนี้แหละครับคุณผู้ชมครับมีมาให้อย่าง ครบครันแล้วก็สวยงามนะครับคุณผู้ชมครับเอาละครับ ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ เปิดเครื่องเลยนะครับทำการ ทดสอบให้ทุกท่านได้รับชมกันเลยนะครับ ต่อไปนี้ว่าการอ่านแผ่นของเจ้า Panasonic DVD Player DVD-K47 ตัวนี้นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ โอ้โห แค่เห็นไฟหน้าปัดก็สวยแบบกินขาดแล้วนะครับ คุณผู้ชมครับเปิดออกมาเลยดูครับ ถาดสีสันสวยงามเลยครับ คุณผู้ชมครับเข้ากับ ไฟหน้าปัดมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับใช้รีโมทครับสะดวกดี เดี๋ยวเรามาดูการอ่านแผ่นกันนะครับ คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็กำลังอ่านอยู่นะครับ คุณผู้ชม ขึ้นมาแล้วเห็นมี 13 เพลงแล้วนั่นละคือ การโชว์ ยอดเพลงก็กดปุ่ม เพลงได้เลยครับ โอ้สวยงามจริงๆครับตัวนี้ เป็นรุ่นที่หายากมากๆครับที่มี AC3 5.1 ให้แบบนี้ สุดยอดมากๆครับ โอ้โห เสียงก็ไม่แพ้ไพโอเนียใดๆทั้งสิ้นนะครับ ที่เท่าที่ฟังนะครับ ไม่แพ้ไพโอเนียเลยครับ เท่าที่ฟังเสียงนะครับ ฟังดีๆครับคุณผู้ชมครับ ตั้งใจฟังดนตรี โอ้โห แยกแทร็กชัดเจนเลย โอ้โห สุดยอดครับขออภัยนะครับ ฟังเพลง ฟังนานไม่ได้ตัวนี้สมบูรณ์มากๆครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห นักฟังเพลงนักดูหนังนี่ไม่ควรพลาดเลยนะครับสำหรับเจ้า Panasonic ตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ Panasonic DVD Player DVD K47 นะครับคุณผู้ชมครับ โอ้โห สวยจริงๆครับคุณผู้ชมครับสุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับ อันนี้ MP3 นะครับที่ผมใส่เข้าไปครับ นี่ครับ อ่ะเอาละครับ ไม่ต้องฟังนานครับ MP3 เพราะเดี๋ยวผมอัปโหลดขึ้น YouTube เนี่ย ติดลิขสิทธิ์ของเพลงครับ มา VCD ครับทีนี้ เครื่องนี้สมบูรณ์จริงๆครับคุณผู้ชมครับ เป็นคาราโอเกะเสียบไมค์ได้ 2 ช่องด้วยนะครับ อันนี้volume ไมค์ครับ โอ้โห การอ่านแผ่นนี้ โอ้โห ภาพนี้สวยงามจริง ๆ ครับคุณผู้ชมครับ การทั้งการอ่านแผ่นนี้อ่านไวอ่านดีแผ่นก๊อป
หลังจากนี้จับตัวที่ซ่อนแล้วครับเราพยายามปฏิบัติต่อมาตั้งแต่ปลาย 60
แผ่นแท้อ่านหมดเลยครับคุณผู้ชมครับดูครับ โอ้โห
อย่าบอกนะว่าอยู่กับไอ้จานนี่มา40ปีแต่เรื่องนี่มันเลย
สุดยอดมากๆครับคุณผู้ชมครับอ่ะเอาละครับ เดี๋ยวลอง DVD บ้างนะครับ VCD เนี่ยความละเอียดความคมชัดยังไม่ได้นะครับอ่ะมาดูเป็นแผ่น DVD กันดีกว่านะครับ ดูแผ่นความคมชัดสูงๆนะครับคุณผู้ชม เครื่องนี้นี่ต้องบอกเลยนะครับว่าครบครันครบเครื่องแล้วก็สวยงามครับคุณผู้ชม ช่องต่อ AC 3 5.1 นี่หายากมากๆนะครับ ในสมัยปัจจุบันไม่ค่อยมีของยี่ห้อไหนทำออกมานะครับ AC 3 5.1 นะครับ ที่ถอดรหัสเสียง surround ในสมัยก่อนนะครับ ภาพยนตร์ในสมัยก่อนที่ยังไม่ใช่ amplifier ที่เป็นดิจิตอลนะครับ เป็นแอมสมัยก่อน แต่ก็สามารถที่จะถอดรหัสเสียงสามารถที่จะดูภาพยนตร์แบบ surround แบบ Dolby Digital ได้แล้วนะครับ ก็คือถอดรหัสเสียงผ่านเจ้า AC 3 5.1 นั่นเองนะครับคุณผู้ชม ดูครับภาพสวยงามนะครับ นุ่มนวลมากๆนะครับคุณผู้ชมครับและที่สำคัญด้านหน้านะครับ มีไฟโอ้โห สวยงามเหลือเกินครับคุณผู้ชมครับ สวยงามจริง ๆ ครับรุ่นนี้ Panasonic นะครับ Panasonic DVD Player DVD K47 ครับ ดูชื่อรุ่นใกล้ ๆ นะครับอ่ะนี่ครับ Panasonic นะครับ DVD K47 ครับ โอ้โห ผมชอบมาก ๆ ครับที่มีช่องต่อ AC 3 5.1 นะครับ ที่ยี่ห้อใด ๆ ก็ไม่ค่อยทำมานะครับ หรือแม้แต่กระทั่งที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่นี้เขาก็ไม่ทำมากันแล้วนะครับคุณผู้ชมแต่เจ้า Panasonic นี้มีเฉยเลยนะครับคุณผู้ชมสุดยอดมาก ๆ ครับคุณผู้ชม นี่ครับ โอ้โห ยอดเยี่ยมครับสำหรับเจ้า Panasonic DVD Player นะครับ DVD K47 ตัวนี้นะครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel ครับ เสนอขายในราคา 2,500 บาทนะครับ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจนะครับ ก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับ เดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ